เปิดตัวแล้ว OPPO A77 4G ให้กล้องหลังคู่ 50 ล้านพิกเซล พร้อมบอดี้กันน้ำ มีชาร์จไว ในราคาประมาณ 7,000 บาท ช่วงต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ได้มีการเปิดตัวสมาร์ทโฟน OPPO A77 5G ในหลายประเทศ รวมถึงประเทศไทยด้วยนะครับ ล่าสุดทาง OPPO ก็ได้เปิดตัว OPPO A77 4G ที่อินเดียแล้วครับ โดยมีราคาเริ่มต้นที่เบากว่าด้วย สมาร์ทโฟน OPPO A77 4G มีหน้าจอแสดงผล IPS LCD ขนาด 6.56 นิ้ว หน้าจอดีไซน์แบบมีติ่งทรงหยดน้ำ ความละเอียด HD+ มีค่า refresh rate 60 Hz ใช้ชิปประมวลผล MediaTek Helio G35 ให้แรมมาที่4 GB ส่วนรอมให้มาที่64 GB สามารถเพิ่มความจำเสริมแบบ micro SD card ได้ บนระบบปฏิบัติการ Android 12 ครอบทับด้วย ColorOS 12.1 ให้กล้องหลังมาทั้งหมด 2 ตัวมีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล กล้อง depth ความละเอียด 2 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 8 ล้านพิกเซล มีคุณสมบัติป้องกันน้ำกันฝุ่นมาตรฐาน IP54 มีทั้งหมด 2 สีคือ สีส้ม Sunset Orange ที่เป็นวัสดุหนังไฟเบอร์กลาส และสีฟ้า Sky Blue ให้แบตเตอรี่มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จไว 33 วัตต์ สมาร์ทโฟน OPPO A77 4G จะวางจำหน่ายผ่านทาง OPPO Store India ในราคา 15,499 รูปี หรือประมาณ 7,000 บาทครับ
ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ